สวัสดีค่ะ พบกับช่องแพรวพรรณ channel นะคะวันนี้แพรวกับสิพามากินตำกุ้งสดแซ่บๆจ้า นี่จ้ากุ้งสดแซ่บๆซื้อเขามาจ้าบ่ได้เฮ็ดเอากับก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆจ้า มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกัน ตำกุ้งสด แซ่บ เผ็ด แซ่บจ้ะ แซ่บ มาจ้า มากิน ตำกุ้งสดนำกันจ้า ข้าวเผ็ด 80 บาท คุ้มอยู่จ้า โอ้ย เผ็ด แซ่บจ้า กุ้งจ้า สดดีฉ่ำดีจ้า เผ็ดจ้า ฝนตกบ่จ้าทางพุ้น ทางนี้ฝนก็บ่ตก ข้าวก็แล้ง ข้าวแห้งเบิดแล้วพี่น้อง ข้าวก็แห้ง ฝนบ่ตกหลายไหมจ้า กินข้าวนำกันจ้า กินข้าวเที่ยง มึงพี่น้อง ขนมเส้น เขาเจ้าแยกให้ต่างหากเด้อจ้า แซ่บจ้าร้านนี้ แซ่บ แซ่บแฮง เผ็ดแฮงจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวกับร้าน ข้าวเหนียวจ้ะแซ่บ คือแบบว่าบ่ต้องปรุงเลยเด้อจ้ะ ทั้งเผ็ดทั้งร้อน แบบ มาจ้ะ กินกุ้งพี่น้อง
ยังไง ยังไง
มาแม่คือ
ยังไง
แซ่บ ขนมเส้น สวัสดีพี่น้องแน่
สวัสดีครับ
<laughs> ทั้งใส่มือใส่ช้อนจ้ะ แซ่บอีหลี80 บาท ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดีเนาะจ้ะช่วงโควิด คนตกงานก็ได้เลือดตน เพิ่นก็ ร้านก๋วยเตี๋ยว มาละ มันแช่น้ำแข็งมาจืด ขมมัน ก็สิเว้าเรื่องหยังล่ะ <sighs> อันเว้า ใส่กล้องแล้วเว้าบ่เก่ง เว้าออกกล้อง เว้าออกกล้องแล้วเว้าบ่เก่ง เว้าใส่กล้อง อิหยังก็ เว้าบ่เว้าออกกล้องเว้าเก่ง เว้าใส่กล้องเว้าบ่เก่งจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเพิ่นแบบ นัวไหมจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ หางบ่คาวเลยจ้ะ แบบเด็ด ได้หลาย35 บาทพอซื้ออยู่ แซ่บ นี่ก็ ฝากติดตามช่องแพรวพรรณ Channel นำแหน่เด้อจ้า อันนี้ก็ ไปแล้วพี่น้อง เผ็ดอิ่ม แล้วจ้า ก็สิ ให้แฟนกินต่อจ้า ของอิ่มแล้ว กินก่อนเขา ทั้งก๋วยเตี๋ยว ทั้งตำบักหุ่ง จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีนะ
กดหยุดนะ